ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอาย อายบ่เคยสิทำร้ายมัน อายนี้แค่เพียงเจียมตัวก่อนทูลหัวสีมาผัวพัน โปรดอย่ามาทิ้งความฝันที่อายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอายเราเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายฮักเจ้า จริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้รู้ว่าที่เหตุแบบนี้อายมี เหตุผล สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทั้งชัยภูมิครับผม บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ ดี สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายฮักเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้รู้ว่าที่เหตุแบบนี้อายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้ ใจ อ้ายบ่เคยคบใครหลายคนมีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสือใจอ้ายเด้ออ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยรักใคร ขอบคุณครับ
เกิดเป็นกระเทยจำไว้อย่าอยู่สวย ถึงมีควยมีกระดอต้องแต่งหญิง เป็นกระเทยกระเดือกใหญ่น่ารักจริง ไม่หยุดนิ่งแอปมีหีกินผู้ชาย เป็นกระเทยใครว่าผิดประเภท เขาคือพวกพิเศษจำได้ไหม เป็นกระเทยไม่เคยชี้หน้าใคร แถมควยใหญ่กว่าผู้ชายในชัยภูมิ
คือสิมั่นใจโพดแท้
เอามันใจเป็นกระเทยดีคือหยังเอาผู้ยิ่งก็ได้เอาผู้ไส้ก็ดีไฟแดงกับบ่ย่านไฟเขียวกับบ่ย่าน
บ่ ย่านไฟอย่างคุณ
ย่านแน่แต่ไฟเหลือง
พารถ
เอาพาจังไหนเจ้าพาปั๊บถึงในบักพริกปุ๊บเลยแล้ว สวนขมิ้นโอกโลก
ขอบคุณบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ
จ้าง
ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
แมน
ทีมงานประถมครับมามอบความสุขพี่น้องชัยภูมิ
ถูกต้อง
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับวิไลเทคนิคชัยภูมิด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจแฟนเพลงพี่น้องพี่ๆเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้วย
แจมแจง
เอาคือจังสี่พอลุ่งลุยบัดที่นี่
ก็พอ
แม่นหยังอีก
โอ้ยหาขวดทอกขวดเอ้ยผู้ใดพอลุงเดี๋ยวนี้แม่
โอ้ยทิศก็ได้สั่น
สิไม่ทิศไอ้ดากไอ้เสี่ยงอหย่างเนี่ยคอยเป็นผู้ยาผู้ยิ่งเบิ้งในพยังการแต่งเนี่ยแต่งตัวอีปีเต็มงามขาอยู่นี่
อีหลีติลุย
ผู้ยิ่งได้ดีดเบิ้งหน้าคอยออกที่ทั้งเหนียผุนตัว
บ่ ปันเบาเนี้ยเป็น
ว้ายอีน้องเลยเป็นคนเหนียนะเจ้า
สำเนียงได้
บ้านน้องอยู่บ้านเจียง
บ่
ตำบลแม่กระ
ค่อยเคยได้ยินลุย
เรียงอำเภอ
จังหวัด
หนองคาย
เนาะ เหนือใส
เดียวอุดร
ลูกชายหล่อไว้วันนี้
เอาบ่แมนลูกไส้
โอ้ผู้เบา
ผู้เบากับบ่แมน
ผู้ใด
เอาผัวแหม
ไอ้ผู้สาวชัยภูมิได้ลุย
เอาสิไปไอหาสเตียก็อย่างผัวกับว่าผัวเมียกับว่าเมียเขามักเปิดเผยเขาว่ามักอ้อมค้อม
พี่น้องชัยภูมิบ่เสือ
เอาพ่อเสียจูบที่รัก
เข้มยาหอมโอ้
โอ้ยดังแหลมแหลมทางแก้มกูจึกบัดนึง โอ้
สิใส่งานได้นายบ่เนาะ
โอ้ย
โอ้ยวันเลยไม่ได้มันจะเซ็ตตุ๊กตามึงมาคือมึงบ่แต่อีไฟ
ก็
ยา
เฮ้ยโก้โก้โก้
โอ้ย
เปิดหม้อไม่มี
โอ้ยใส่แรงงานเด็กหน่อยครับเนาะ
ข้าวสุกเลยหันมาเปิดกระปุกไม่มีข้าวสาร ตายไปลุยอีปอบมึง อีหามึงไม่เคยเห็นสิ
กูเหลียใจ เคยเห็นอยู่คนตกรถแต่ว่ากูบ่เคยเห็นหมูตกรถ
ตบปากเลยมาดูถูกด้วยกูบอกลูกเทพกูหักข้อมึงเลย
ใส่ลูกเทพมึงอะ
เล่
เทพไปหยังเทพโพง่ำตี
ฮะ
ซื้อหยังละหนน่ะ
จิกกระปู
โอ้ย ลูกพี่บ้าบ่อยากสแตกปนอุ้ยอีปู
อีปอบกันหูบ่ดีมึงก็มาต้มน้ำปลาแดกหยอดนี่ด้วย
เอา
กูสั่งว่ามาดูถูกเด้อมียศถาบรรดาศักดิ์เด้อกูจะบอกให้
โอ้ยจักโยดอีหยังบู
อีหามเคยได้ยินสักเทียบอกคุณเท้าคุณเท้า
โอ้นี่ตีเขาเรียกคุณเท้าไฝทอง
ค่ะ
เอามึงเป็นคุณเท้ากูเป็นหยังคะ
คุณตีน
คุณเท้าอีหลีแหละว่าตีคนคักๆแต่ตี
คุณคนคักๆแน่ๆแหละกูนี่
ว้ายคนอะไรดูไปช่างน่าเกลียด หน้าขี้เดียดเหมือนสิงโตว่าโก้หลาย อ้วนก็อ้วนกุยก็กุยเหมือนกับควาย ช่างหน้าอายกระเทยยักษ์น้ำหนักเกิน อีอ้วนหากินแต่เด็กน้อย
นี่หาเลย
แล้วบ้างเป็นปอบนั่นแหละ
ถึงจะอ้วนแต่ฉันนั้นไม่ว่าง
แท้
คนเคียงข้างคอยเอาใจมีมากหลาย คืนละ5-6 คนพวกผู้ชาย
แง่
ไม่อดตายเหมือนมึงดอกอีสีตา มึงเคยได้ยินเขาว่าจักเทียบ่ลุย
ว่าอีหยังคะ
อ้วนแถมนมใหญ่
เออ
ดีกว่าผอมไม่มีอะไรความเล้าใจมันตั้งกัน
โอ้ย สิมีหยังดีน้อยอีหาคนอ้วนอีกจังหน่อยเบาหวานกระถามสแตกตัวหันน่ะ
เสียใจเบาหวานไม่ได้สแตกกูนะคะ
อีหยังจังสิได้สแตกมึง
มีแน่แต่ความดันนะ
แนวไตไว้ตัวอีหามึงไปเฮ็ดไปกรุงเทพประกันชีวิตหันน่ะ
ไม่ต้องวางกูเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ตี
อ้าว
ผู้รับมรดกกับซีเมนต์มักน้อยๆนี่เลยละเนาะ ระวังเด้อมันได้เงินประกันมึงมันจะเอาไปซื้อกาวดมเด้
โอ้ยปอบว่าบาปลูกกลัว
เออ
ผู้ใด
เป็นไดเอาสิว่าผู้ใดจะได้หามึงเบิ่งได้ไปหยัง
อย่าง
ล้มรถมึงหันแหม
ไปอย่างล้มรถกู
มันเปเพราะแห้งกว่าเด้กูเลี้ยวตนซาดมักน้อยๆ เขียนกังจังกังจังอยู่บ่หูจักเบิ่งก็โอ้ย
อีหาบ่ไปทั่วน้องเนาะ ไม่ยัง
บีบทั้งหลังพุ่นมึงจะมาบีบทั้งหน้า
เอาอีหามอยู่บีบแบบไรอีกล่ะ
เออเออ เปอีหลีล่ะ
ฮะ ไม่อย่างด้วย
มันเป็นหยัง
หัวจุกมันพิวอีหาเมือง
โอ้มันผิว
เออ
นี่หามันคือบ่ตุดใส่ยักบาทเนี่ยมันจะบูบ
อีหามึงไปตัวสั่ง้
ก็โอ ย กูเหลียใจโอ้ยด่าโคตรแม่มันเป็นไอ้ขี้เดียดแท้
เอาอีหาดากบ้านไหนมันงามกันดากงามเขามาเว้นแท่นหนาตัวอีปอบมึง
ตี
เออ
ได้เด้อคุณ
ที่ได้ที่กูบ่ได้รับผิดชอบเลยดิ
เป็นไดพานมาดิมึงเบิ่งดูนี่
ผู้ใดน่ะ
เอาผัวกูแหม่
ผัวมึง
เออ
อ้ายเหตุการณ์เหตุงานยังละหนู
เป็นทาสอยู่เฮียนคุณหลวงเพิ่นนี่ล่ะ
เป็นทาส
เป็นคนใส่เพิ่น
โอ้อีกระเทยตาบอดเอาทาสเฮ็ดผัว
กะสร้างเด้อทาสรอบปานนี้อีกจักหน่อยกูสิเอาประตูโค้งละเฮ็ดผัว
อีหามคือบ่โบดมันจังหลังไง
บ่กูกอดบ่ห่ม แม่นไผล่ะนี่
โอ้ยกูอยากอาย
อีปอบมึงสิไปอายหาสแตกอีหยังบอกกูโลดกูบ่แย่งมึงดอกกูมีผัวอยู่แล้ว
ฉันอาจจะไม่ใช่เจ้าหญิงในนิยาย
เออ
แต่ฉันก็อยากมีเจ้าชายในชีวิตจริง
อีห่ามึงเอ้ยสุมือสุเว้นผัวมึงคือบ่เป็นผู้จังซี่อันนี้หลานมันได้ผัวมันเมื่อคืนกูเห็นมันสอนกุ้ง แลนแซวซาอยู่เหรียญห่อเน็ตทวนๆอยู่
เอาอีปอมึงธรรมดาละเขาสวยเรียกได้
ดี ไป3-4เทียเมียเอเลียมันนางว่าท่านพ่อ10 นาทีมอเตอร์ไซค์มาหับไปอีกคุณนะ พอลุงมัน
<laughs>
ซื้อว่าจังไดหันน่ะ
เราซื้อเหรียญหรือซื้ออีหลี
เอามีหลายซื้อแต่เอาซื้ออีหลีซะ
ซื้ออีหลี
เออ
น้องโก้
โอ๊ย น้องโกโก้
โกโก้
แล้วซื้ออีหลีอีเหรียญด่ะ
น้องกัด
กัดอีหยังเต็มเต็มดู
โฟกัด
โอ้ซื้อสุดท้ายได้เด้อคุณ บ่มวนให้สู่ซื้อผัวกูก็บ่ได้
ชื่อว่างไหนผัวมึง
น้องเข้มข้น
เข้มข้นบังไหนวะ
น้องเข้มข้น
แตกใส่ปากมันได้ไข่เนาะ
โอ้ยแตกใส่ปากฉันกลืนกินเหมือนนะคะเป็นไงมึงได้จักเทียแล้วนี่ผัวมึงนี่
ไอ้ลุยอีหามึงจะเฝ้าว่าถามกู
เป็นหยัง
กรุณาบอกผัวมึงให้กูแน่
บอกแค่ยัง
มันสิ่งแต่น้อยบังหีกู
อีห่ามึงเอ้ยเบิ้งเขากับเบิ้งขี้เดียดเขาไม่ได้เบิ้งอยากสแตกเขามึงจังเม็ดเด้นี่
ว้ายไปว่าไปว่าอื่นน้ำแร่ใส่กูเอียกเอียก
หีห่ามันหยังกูว่ามันรถ10 ล้อเหยียบกองขี้คุ้ยเปียดออกซ้ายเปียดออกขวาอยู่
อลังการเพราะอีลุยมึงเอาแมวมาปวดอีลุย
แมวอยู่ใส่เสียงเด็กน้อยเด้นี่แม่
เด็กน้อยจะได้เสียงแมวคัก
เสียงเด็กน้อยมึงหูแปรสันติ
ๆเอาแล้วนี่คือว่ามีขยะมันอยู่
อย่าไปสนใจมันล่ะ
กูเห็น แต่ในท่อเขา
อยู่กับเจลุยอยากได้หยังล่ะเอ้ยเดี๋ยวเจลุยสิพาเฮ็ดประกัน
ไอ้เข้ม ไอ้เข้ม ลูกเป็นไอ้ยังกับบ่รู้ไอ้
อยากได้เงินจักละเอา
ไหนบ่เศร้าเลย
ล่ะเข้มข้น พี่แม่เจลุยอยู่พี่แม่ล่ะ มาพี่บัดนี้
อีลุย
เออ
อีหามึงคือว่าผัวมึง
เอาตะจีกับผัวกูอยู่หันแล้วบัดนี้เห็นสนี่ไปน้ำเขาออดดอดแล้วว่าเฮ้ย
โอ้อีปอบมึงเอ้ยอีหามึงเขาได้กันจะโดนแล้วมึงเห็นบ่นั่น
เป็นยัง
เมียมันอุ้มลูกตาสวดมอกกอกมอกกอกแล้วนะ
เขาได้กันจนไม่ลูกปานนั้นเสีย
เออว่ากูเลี้ยงตัวลูกมันได้วะ
เลี้ยตนเฮ็ดยัง
แม่มันนุ่มน้อยเป็นตะเลี้ยงลูกบ่ไง
อีปอบมึงเอ้ยนมแม่บ่ได้เอาไว้ให้ลูกกินจักเม็ดเด้อนี่แม่
เอาไว้ผู้ได้กิน
นมเอาไว้ให้ผัวซะแตก ลูกซะแตกนมป่อง
โอ้ ลุยอีห่ามึงเอามาจากรถปิกอัพวะ
เอาไปยังมา
เอาไปแลกกับผัว
เสียใจระดับเจลุยปนาผัวเตะเอามือละเศร้าคนก็ยังไหว
เฮ้ยมึงจะมาคุยไปลาไปเมียบ้านเฮา
กูว่ากินดอกผู้ใหญ่ๆกูกินก็เด็กน้อย
ไปลาลากไปลากไป
มันต้องอีมาโกโก้ ขึ้นรถไปก็เจลุยเดี๋ยวนี้ ไปเซ็กมันก็ได้มันมีขนจังหน่อยไปนี่
โอ้ยอีหามึงเอ้ยบ่บาป
เมื่อวานละเด็กเล็กเด็กน้อยกูมาขึ้นจิตตายเอาว่า
โอ้ โอ้ยอีจีกาเอ้ย อีลุยผัวกูได้ลุย อีหามเอ้ยเล็กทับหำกูดังพ่อมาเด้อ ไม่จะเป็นมึงบ่ยานกูเจ็บเนาะ ทิมกูให้ทิมกูขาดตัวเข้าบ้านกูสิจื้อหน้าแม่กูได้บ่เลยลุย บอกฮะ โอ้ขอโทษหลายๆคุย เมียนอยู่ตั้งเฮ็ดตั้งไหนล่ะคันเมียนทั้งหน้าพยังทั้งหลังซะ ขอโทษหลายๆเด้อผู้อยู่ตารางกระไดของมันใหญ่อะไรก็ปิดไม่มิดค่ะ ฮะเสียงรองเท้าหลุดอีกแล้ว โอ้ยหลายอันหลายอย่างจากอายคนเดียวกูนี่
เกิดเป็นมือน้ำหาตลาดมันเป็นแม่มันจังได สอนบ่จื้อบ่จำหลานข่อยนั่นแหม่ บอกยากบอกช้ากูมาเงือสมองมันหลายแก่มันหนีเที่ยวได้ไผมันเที่ยวได้ไผกูมาช่างหลายแก่
มันหีเขี้ยวได้มึง
สิมาเที่ยวแมงได้กูบาดเหนียว
เอาก็ได้มึงตัวหยองมึงเอาผัวได้อยู่13 ปีคุณ
แต่13 ปีก็บ่แม่นย้อนมึงกี่เสย
เอาสิมาย้อนกูให้หยัง
เอากูมาพังแล้วนะแม่กูดีๆมึงควักออกไปสี่ห้าแม่มึง หมาตัวใดสี่กู
กูควักเล่นๆมึงออกมาหาแม่มึงหยัง กูก็ฟาดโลดแล้ว
คันกูบอกไปก็ชื่อว่ากูบ่ให้ความร่วมมือ กูมันคนเก่งใจคน
รวมมือ เก่งใจดูเด้อ
ชื่อว่าเจ้าของคักแน่เนาะ
โอ้ยบ่คักกันได้ว่าจะมีหมอลำกูได้โลด
เสียใจ
แม่ง
มึงน่ะคนที่20กูแล้ว น้ำเว้นกูหอดบ่นับใส่
หนักหล่าเนี่ยไม่ยังเถอะ
อีแพง
เอ้าหลานตัวนี้แม่
เฮ้ยแม่งอีหลี
ยาย
ถีน้ำตามึงเอ้ยกูรอหาลองของลองของมึงมาหาเขาอีกแล้วจีแพงกูบอกกูสอนมึงมาบ่จือบ่จำจากนอนยายแพง
ด่าเด้อเถอะ
จำอยู่ยายจำได้อยู่
จำได้อยู่จำได้อยู่ได้บอกมึงว่าจังไหนน้ำอยู่กับผู้สอนรอดชายแพง
จื้อได้บ่บู
ขันผู้ชายจับแขนให้ว่ายา
เออ
จับขาให้ว่าหยุด
นั่นแล้ว
แพงกับเฮ็ดก็จังยายบอกกันได้ล่ะยาย
มึงก็ยายบอกมึงก็ไปได้ลูกกับเขาเสยบัดมึงก็ได้ลูกกับเขาบัดเหงา
ก็เขาจับพร้อมกันเนาะ
มา
เขาจับพร้อมกันมึงบอกเขาว่าจังไหนแพง
ก็บอกว่าย่าหยุดย่าหยุดย่าหยุดจังสี่เหลียว
โอ้
ก็เฮ็ดคือจังยายบอกกันได้ล่ะเพลงเฮ็ดผิดหมองใดนี่
อีห่ามึงเอ้ยจำบอกเขาสี่เจ้าของ
ก็จะสั่งเถอะ
กูมาสูญไรแก่บัดนี้ก็ได้
คันเขาจับพร้อมกันมึงเป็นหยังจะบ่บอกหลาน
กูเริ่มเข้า
เอา
ว่าแม่มันจะปึกกับมึง
โอ้ย
บักปอบมันก็บอกตลาดสีสังแม่มันจะโบ แพงเงยแพงได้ก็บอกมึงแล้วว่ากดบ้านคุณหลวงมันเป็นจังได
นั่นแล้ว
คันพันรู้เรื่องของสูมันบ่จ่ายนะสู มันจะจ่ายหอดสูสูพี่
หมู่เฮามันเป็นทาสหลานเอ้ยฮู้จักบ่ คำว่าทาสเพิ่นขากันตายขายก็ได้ ขายจังงัวจังคุ้ยนี่ก็ได้เด้อ
จังไหนเรือเถาบาดเนี่ย
ไม่ได้ละล่ะตา
เอาจังซี่ซะ
จังไหน
กับตัวว่าเป็นลูกเฮาเราก็แล้วดอก
ตัวว่าเป็นลูกเข้าแม่มึงกี่
ไปหยัง
มึงบ่แข็งปีกว่าแล้ว มึงสิมาใส่ตะหนิวมันสิมีแมงมาจะใส่ ก็ได้
ไปอุ้มเบา
เอาหลานกูมา
บ่แกนแม่มันจะได้บุ
ให้อีกแล้วโอ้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 อีปอกูอีปอกูนั่นโอ้ โอ้ยมันหูจักคว่ำตัว โอ้โอ้โอ้อีปอกูอีปอกู
โอ้ยอีแด ใกล้กับใกล้พ่อกูตกใจเบิด โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
เศร้าแล้ว
เศร้าเดียวเศร้า
กูยิงกับล่มบดีอยู่นี่ กูบอกเข้าใจเลย เป็นหยังคนหลวงก็ต้องการเอาอีแพงมาเป็นเมียอีกคน แด กูว่างามมองใดกูว่าสวยมองใดล่ะแด
คุณหลวงบอกว่านอนกับคุณหญิงย่ามใดนี่
สัตว์ลงมาได้ใส่
นี่คุณหลวงด่ากูหรือมึงด่ากูนี่
กูด่ามึง
เอ้าอีแด
อีหยัง
กูเป็นเจ้านายมึงเด้
เอากูก็เป็นขี้ขามึงได้นี่
อีแด
อีหยัง
กูตบมึงจากบาทแด้ ป้า อีแด
กูอยู่พี่
เศร้าให้แล้ว
วินมองเลยบ่ นี่แค่ตบสร้างสอนนี่ซื้อนะนี่
อาร
เที่ยวหน้าเที่ยวหลังยังมากวนตีน
มณ์พัด โอ้หายแล้วสูหายแล้วแม่มันเฮ็ดจังได
กูคือได้ยินเสียงเด็กน้อยไห้วะ
อยู่เฮือนอีหยองเจ้าค่ะ
บาดเอา
มีเด็กน้อยมาใส่กัน
เช่าอีพอเช่า
ในเมื่อบ้านหลังนี้มัน เอา
แมวเป่ากัดแล้ว
อีแพ้กับลูกผู้ใดแด้
กะจังหวาน่ะสิเจ้าค่ะ
แมวมาแล้วแมวมาแล้ว
กูต้องรู้ได้ลูกเต้าผู้ใดกัน
เช่าเช่าอีพอเช่า
อีแพ้
คุณหญิง
คุณหญิง
อีหยอง
เจ้าค่ะ
เด็กน้อยคนนี้เป็นลูกผู้ใดกันฮะ
บอกคุณหญิงทำไมหมูขี้ขา
คุณหญิง
บอก
ลูกผู้ใดอีหยอง
ไม่เขา
เป้าบอกทำไม
ลูกอีแพงเจ้าค่ะ
ลูกอีแพงเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เป็นลูกอีแพ้นี่จังไดในเมื่อกูกักโตคุณหลวงไว้น้ำกูตลอดเวลามึงบอกกูมา
คุณหญิงเจ้าค่ะ
ว่ามึง
ขอโทษกันนะเจ้าค่ะ
ลีอาจไปมีลูกกับผู้ใดฮะ
บอกคุณหญิงทำไมอีขี้ขาหน้าบ่สวย
มันบ่สวยซ้ำกูมันบ่ได้
เจ้าค่ะ
มึงบอกกูมาว่ามึงลีอาจไปมีลูกกับผู้ใดฮะ
บอกคนแพง
มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้
มีกับไปเข็มเจ้าค่ะ
ว้ายบัตรสีบัตรเถลิง
มันมีลูกก็มาแคมเจ้าค่ะ
โอ้ยกูได้ยินแล้ว
โอ้ยอีสมรอมใหญ่เอ้ย
คุณหญิงเจ้าค่ะ
หรือแพงโอ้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 นี่เหรอ นี่เหรออีแพง
ขอโทษนะเจ้า
ที่คุณหลวงหลงนักหลงหนาสิเอามาเป็นเมียเทียบรัศมีกับกู จังสี่ละนะ
ล่ะ
ขี้ข่ามันจะย่อมเป็นขี้ข่ายวนยังคำมือนี่ล่ะสิเป็นมือของกูมือนี่ล่ะ
มาสุบข้อมึง
เจอดอกเดียวจอดไว้ที่มึงอย่ารอแลผัวคุณนี่นะกูซ่อมบักบัวขาวล่ะ
เด้
คุณหลวงมา
คุณพี่มามึงเซ็ตกูแน่อีแพง
คุณหลวง ที่ฉันขอชีวิตหลานที่ฉันนะเถอะเจ้าค่ะ
หูปาก บังอาจว่าหูจักที่ต่ำที่สูง เดี๋ยวข้อกูก็ขาดกูบ่แม่นคุณหลวงเว้ย
เอามึงแม่นผู้ใดนี่
เอากระทาดน้ำกันนี่ล่ะ
ขี้ขาก็กันเจ้าบักปอบ ผีงามงามึงเอ้ยสมพ่อสีถุงเท่ามึงภาษามาขี้กันเนาะ ใส่มาหาแมงคนละสีหัน
อุ้ย คนละสี คุณหญิงโต๊ดบ่เหม็นครับ
กูสื่อสอนกิน
อันเดียวกันครับ
มีเรื่องยังหรือคุณหญิง
คุณพี่อีสานนั้นมีเรื่องบัตรสีมาเถลยว่าคุณพี่โอ้
คุณหลวงคุณหลวงคุณหลวงครับคุณหลวง
ย
คุณหลวงเมืองไอ้นี่พวกทาสพวกนี้ มันลบหลู่คุณหลวง พวกแกทุกคนจงจำไว้ซะ นี่คือท่านคุณหลวงประพฤติ
อืม
เพิ่นชื่อว่าประพฤติ นามสกุลซามดังหรือไทย ประพฤติก็แปลว่ากระทำ ซ้ำก็แปลว่าซัว ดังหรือไทยก็ดังใจ แปลง่ายๆก็หลวงเฮ็ดซัวได้ดังใจ เขาจนหัวงอกจนพรมาหาหมากเด็กหน่อย หนวดบ่มีมึงสิลูกหาพองสิบัด มันโก้แห้งแต่เนาะส่งผมหีคุ้ยมึงไงเนาะ มึงตอดเงาหาแม่มึงสิบัด คันกูเว้าละหันหน้าหนี คันมันสิเบิ่งยากกว่านี้มึงใส่มาหาพองสิแว่นนั่น
เอิง
อิหยัง
เอิง
ขอรับคุณหลวง
เรียกพวกทาสที่อยู่ในเรือนออกมาให้เบิด แล้วไปลากข้อบักเข้มออกมา
ทาส ทาส วงเล็บขี่ขา ออกมาเหียนคุณหลวงไว้ไว้ดัว สั้น
แพง กูไม่เคยคิดเลยนะว่ามึงจะไม่เฮ็ดแบบนี้กับกู มื้อนี้มึงจะได้รู้ว่าอิหยังมันสิเกิดขึ้นกับบักเข้ม
เข้ม
บักเข้ม บักเข้ม มึงกล้าที่จะได้ไปสมสู่กับไอ้แพงจงได้ดีรู้ ทั้งที่มึงก็รู้ ว่ากฎของกูอยู่นี่มันเป็นยังไง ทอดทุกคน จงบังบักเข้มเป็นเยี่ยงอย่าง ก่อนที่กูจะจับมึงไปขังคุกมืดไว้ บ่ให้เห็นแสงเดือนแสงตะเวน มือนี่ล่ะกูจะเขียนมึงให้หลังขาดข้ามือกูไปเลย
คุณหลวง
เพิง
อิหยังอ่ะ
เพิงครับ
ขอรับคุณหลวง
สำหรับลูกของมันเสียวไปทางไหนก็เอาไป หามาเป็นเสนียตากูเด็ดขาดเอาไป
คุณหญิงเจ้าค่ะ
กูจะจัดเอง
ปล่อยลูกไอ้แพงเถอะนะเจ้าค่ะ
มึงบ่ต้องมาอ้อนวอนกูแพง เจ้าค่ะ เฮ็ดแบบนี้กับคุณพี่ได้จังไหนฮะ พี่อุตส่าห์เฮ็ดฮะ แล้วมึงก็ไปสมสู่ก็บอกแค่บอก พวกขี้ข้าเอ้ยตัวนี่มันเทียบของเชี่ยวอีหลีบอกเฮ็ดแบบนี้ได้จังไหนบอก
คุณหลวง เรื่องนี้แพงผิดเอง ลงโทษแพงคนเดียวเถอะนะเจ้าค่ะ
จะใส่ไปอ้อม
ปล่อยไอ้เข้มกับลูกแพงไปนะเจ้าค่ะคุณหลวง
ระวังนะอีแค่มันไม่เป็นเรื่องของมึง
ครั้นใสในคำสั่ง ยับยั้งในดำรัส ขอขัดและทัดทวง ห่วงลูกน้อยคอยกินนม ก้มกราบขอไว้ ลูกชายเพิ่งเกิด กำเนิดเป็นคน นอความทุกข์ทน บนกราบไหว้ขอความเห็นใจ ถือว่าเป็นครู แต่อยากให้รู้ ว่าอยู่อย่างทรมานกายสังขารเหมือนดังเผาไฟ ได้กายไปใจยังทุกข์ ทน
เลือดมัน
คนเป็นเบื้องหลัง หมดหนทางสุดที่ จะทน ทุกกายไม่บนทนทุกใจขอไป ตามทาง
โอ้ย ไปไป
ไอ้เข้ม
ไปลังไป บัก
ไอ้เข้ม
บักเข้ม
ไอ้เข้ม
อีแดง มึงไปตากเอาน้ำมา แล้วก็สาดน้ำมัน
หมดหนทางสุดที่ จะทน ทุกกายไม่บนทนทุกใจขอไป ตามทาง
แอน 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 โอ้ย ขังมันเลย
ประกาศ มีพระบรมราชโองการ ตามที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ตราพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุลูกทาสลูกไทย ที่มีพระบรมราชโองการในวันที่ 8 ตุลาคมรัตนโกสินทร์ศก 93 ให้ลูกทาสทุกคนที่เกิดปีมะโรงสำริดศกเป็นต้นไป ไม่ว่าชายหรือหญิง ให้พ้นค่าตัวเป็นไทยเมื่ออายุครบ 21 ปี นายเงินและทาสได้ทราบและ